กูตายอยู่นะกูตายอยู่นะกูตายอยู่นะเอาดิแกแกแกอ้าดมึงตาไอกูตายเลยกูตายเลยกูตายอยู่กูตายอยู่ไอเหี้ยกูตายอยู่กูบอกไอตายกูพูดตอดกไม่เ็นเล่ะกูบอกตายอยู่ไม่ีไม่ยินเวไอใจก็บอกให้กูตายอยู่ไม่เห็นแล้อกบอกกูตายอยู่ตายอยู่เที้อะไรวะกูดูพี่กูร่ม่ต้องัี่กู่ ในตอนคว้าชัยความท้าทายดนพวกกูลา่ากูเลยไม่ข้ามต้องทางมาลายอยู่กับเพื่อนกับพี่กับน้องบางคนที่ท้อว่ากำลังชาร์ไฟส่งมึงกลับไปอยู่ในข้อพราะถ้าอยู่ข้างนอกมันระวังช้ไในไอ้สัส ว่ากูไม่สนไม่แคร์ไอ้สิ่งที่แค่ฟอร์มนั้ไม่มีผลให้แล้วไม่ต้องมาแพมฟอนเด็กพวกกูโถมให้แบนถ้าย,ยังไม่แน่พอย,ย่าเข้ามาหลงในแดนเพราะว่าสก,กิลมึงยังง่อยแขกแต่แต่ปากทันที่ปากมึงยังพลอยกูไม่ได้เด่นแต่พวกมึงมันยังด้อยเป็นแค่ขยะอย่างที่เห็นถ้าไม่เจ๋งนกูย่อยทนทานใจกี่หมืน่นไม่สนสิ่งอื่นใดนั่นแหละคือใจความกูเบิกตาหาสิ่งตื่นใจดินที่บึงไปแล้วกูเหมือนนายพรานพร้อมลบไม่ว่อกี้ศึกได้ใจกี่อึดใจกูต้องถึงปลายทางนอนแค่จะไปแค่เฮียไลเพราะที่แลเยี่ยงงงงคววาาานนกกกกกกถึึึจลไอสััต์มะบูเบ também com จริงกูยะไม่ได้ดีแต่ป่ากชิคกิวกูดีซีดอนแค่พวกกูดีกีร้อนแรงให้พวกมึงระวังตัวกันไว้ให้ดีๆเพราะไม่งั้นเบ้าหน้าจะโดนกูช้อนแกงที่พวกกูลุยกันมากว่าสิบปีทามห้คิดจะงัดธนะไม่บีสิทธ์เพราะว่าตอนท้ายน้ำตาม,มึงจิตฟีขนาดที่ร่างกายมึงมันลอยมาติดตีนมึงอยากจะเด่นแต่โผล่มาผิซซีนะทำสิ่งอย่างกังระวังจะคิดจริงมีแต่ความตายให้มึงบอลลีโพกับไม่ใช่ออลอโอแต่โดนกูบิดชิยังทำอะไรก็ตามใจยังไงก็แพ้ตามทำลายก็เพรากแคตายในเกมอ่ะกูมากับสหายไม่เฟนอ่ะก ทำให้กมเป็นไมนะ่เคลเนี่ยผมกูยืนหยัดในเลนเะน่ยเหมืนปากพวกสว่างวอยไวที่ไม่ชอบที่โอยและตีไพ่ไปเองมีสกิลเพลและก็มีทีมเวิร์กจนกูขึ้นเป็นท็อปเทียร์ในเซิร์ฟพวกปากสว่างสกิลอย่างก,กระดากเรายังต่างระดับ <Yeah. S 2> แค่ปลายดาบสะบัดมึงโดนกูกำจัดจนมึงเจ็บใจเฮิร์ตพวกกูปากหลังและมาจากเซิร์ฟเลทโทสปันชะตามือนตัวกูอาร์เคโอเรื่องอื่นอาจไม่เด่นเกินใครแต่เท่า,ากันด้วยเลสสกิลกูว <Yeah. S 1> <skill S 2> ่ากูเก <Yeah. S 1> ่งเกินไปว่ะสิ่งที่สำคัญไม่แค่เพื่อนในกิวอะนอกนั้นไม่จำเป็นต <DC. S 2> ้องแคร์พวกกูร ดีไซน์เองส่วนพวกกากพวกลัวใจช่วยสิบปีพวกกูผ่านเกินมาตรฐานจนดูหา่างชื่อเสียงเลี้ยงน้ำมันจะเป็นต้องอวดโอ้เพราะพวกกูอยู่จุดสูงสุดบนหุ่นโซโ่พวกกูดีไซน์ไงพวกก <Yeah. S 1> อนแข็งกิ้วกูสีม่วงกิ้วไหนร้อนแรงเดี๋ยวกูตบลวกพวกกูเจนจโจมต่างออกมาเล่งคนละปากพวกมึงคนละระดบับกับกูมึงดูไว้ซ่าพวกกูเริ่มหาย เอฟฟารีโจกไงเปื้อนเลือดผมเชื่อผูแอันตรามีฮะอยู่สุวนไหไงว่าพวกกูงมาชิมถึงที่จริงก็ไม่เท่าไรหลหลอดพวกมีแต่วัวไอออนกระจอกอยู่ที่ระบบถ้ามึงไม่มีระเบียบก็มีแก่ตัวตลกตัวสมเพชนั่นระเกียรได้แต่พูดได้แต่แพมอยู่กลางลานโถไอเฮียคำพูดแม่งน่าลำคาญดีซีออนทัวนตัวตัวกูจัดให้พวกเจ๋งแต่ปากปากิการสะดานไท่กูเริ่มจะมันไส้เพราะหิวแสงลำไรเพรแพ้แล้วติดอ่างพวกมึงจะแถลทำไมไอ้น้องสิ่งที่สำคัญคือมึงกลับอย่าร้องแพ้แล้วก็ผ่านมึงก็พากันไปฟ้องฟ้องพี่ฟ้องนาย ทุกจริงกันว่าใครในใจแกร่งก่าใครดีซีอยู่บนบันลังยากที่จะไปหาคู่แข่งกับใครไม่ได้มาเพื่อแสวงกําไรเพราะไม่ได้สนใจสิ่งอื่นใดสิบกว่าปีที่เราเดินทางเอาเรือเอาหัวมาเดินพักที่ว่าเจงเจะเจอกันก็ไม่เห็นจะเจอมาที่กูเห็นคือเดินนำยุดภาพเราก็ฟังลี่ทีมเวิร์คพวกกูไม่โจกประเจกเลทกวางทามุกูชมในสนามรบเพื่อนในกิวกูยังรบคูตัวสูงสู่สี่ให้ยังไงก็ไม่พบ รอบๆมึงจะเห็นสีม่วงนั้นได้แต่ไปทางแดนขนาดน้ำเลี้ยวว่าจะสีโดนแค่พวกกูเยอะจัดเบียดกันจะล้นแดนมื่นทางตันยังมีหนึ่งทางออกเสมอกิวไฮคาดกูเลยนำมาเสนอเอพิโซดไฟความท้าทายรูปแบบใหม่พร้อมความสดแล้วก็ใหม่ที่พวกกูมาส่งเสริมได้แค่ในเกมแต่ข้างนอกมึงยังรอดไม่จำเป็นต้องเป็นประเด็นกูไม่ชอบพวกแสงเคง โดนละหมอบเกี่ยวว่ากูไม่เดือดสะเสม,มือนว่าโดนไฟคลอกป้าไมายมีไวุู้้ชนคำพูดคนมีไว้กระผักดันพวกกูไม่ยอมจำนวนประคำว่าแพ้กูไม่รู้จักมันทองฟ้ามันจะสว่างต้องผ่านความมืดมิดมาก,ก่อนกูใช้ผลงานเป็นคำตอบและพวกกูนั้นจะสูดจนกว่าที่จะล้มจะไม่กอบจนกว่าที่จะแพ้ DC โดนแค่ y ู ไม่สนไม่แคร์ไอ้สิ่งที่แค่ฟอรนะ์มแล้วไม่มีผลให้แลไม่ต้องมาแพมฟอนดี๋ยวพวกกูโถมให้แบนถ้ายังไม่แน่พออย่าเข้ามาหลงในแดนเพราะว่าสกิลมึงยังง่อยแข่งกันแต่ป่าทัาที่ปั๊มึงแค่พลอยกูมไม่ได้เด่นแต่พวกมึงมันยังด้อยเป็นแค่ขยะอย่างที่เห็นถ้าไม่เจ๋งนกูย่อยทนทานใจกี่หม,มื่นไม่แม่สนสิ่งอื่นใดนั่นแหละคือใจความกูมเบิกตาหาสิ่งตื่นใจดินที่บึงไปแล้วกูเหมือนนายพลพร้อมลบไม่ว่ากี่ศึกได้ใจกี่อึดใจกูก็ถึงปลายทางดอนแค่จะเปแค่เฮียไลเพราะที่แแลลยยัััััังงงงคคววววาาาาามมมมนนนนึึึึกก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 ถชไอ้สตต์จะะบบบบหพพพููร่ ลึกลับแต่ไม่ย่ามาถึกทักก <c oughs> ูไม่เคยจะถอยแต่มึงนี่เง่อถ้ายังมายึกยักหนึ่งทศวรรษที่กูทำมานานพูดไปถึงจันแล้วก็วันอังคารเกมนี้กูลุยกันเป็นพันกระดาษเสียงห่าของพวกมึง แสงไอ้สัตว์อยากเจอเดี๋ยวกูทำให้เห็นไมีแค่เรื่องเดี๋ยวจะทำให้กูแตกต่าง,งกับเพราะวรของจริงกูจะไม่ได้ดีแต่ป่า mm hmm. ชื่อกิวกูดีซีจอนแค่พวกกูดีกีร้อนแรงให้พวกมึงระวังตัวกันไว้ให้ดีๆเ mm hmm. พราะไม่งั้นเบ้าหน้าจะโดนกูช้อนแกง mm hmm. ที่พวกกูลุยกันมากว่าสิบปี mm hmm. ทำไมคิดจังัดถนาไม่มีสิ mm hmm. ทธิ์เพราว่าตอนท้ายน้ำตาม,มึงจิบฟีขนาดที่ร่างกายมึงมันลอยาติตีน มึงอยากจะเด่นแต่โผล่มาพิซซีน่ะทำสองอย่างกันระวังจะคิดจริงมีแต่ความตายให้มึงบอลลิโพกับไม่ใช่โอลิโอแต่โดนกูบิดชิ่งยังทำอะไรก็ตามใจยังไงก็แพ้ตามๆไล่กับพแก่ตายในเกมอ่ะกูมากับสหายไม่เฟน์น่ะกูสู้บุกฝ่าฟันเป็นตายไม่สนดมึงเป็นใครกูคว้าชัยในเพลง